รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ
รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะมาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับผมพามาพบกับเจ้า TOYOTA MIGHTY-X นะครับตัวนี้เป็นเจ้า TOYOTA MIGHTY-X PLUS นะครับปี97นะครับเครื่อง 2.8 นะครับสีสันโดยรวมเรามาช่วยกันดูนะครับเท่าที่ผมมองจากรูปถือว่าดีนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับกระบะหลังมีแม็กไลเนอร์ให้นะครับมีหลังคาทุกของให้นะครับมีล้อแม็กเดิมยางดีให้นะครับถือว่าพร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับเครื่องดีก็ตีดีนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับรถคันนี้เครื่องดูง่ายนะครับแห้งๆมองง่ายนะครับห้องเครื่องก็มองง่ายนะครับอุปกรณ์ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับพวงมาลัย power คันตรงคันหน้าเดิมนะครับ ภายในนะครับค่อนข้างสวยนะครับคอนโซลหน้าไม่มีแตกไม่บวมนะครับเบาะไม่ขาดทั้งซ้ายและขวานะครับเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับกระจกไฟฟ้านะครับรถคันนี้นะครับเบาะมีขาดนิดนึงนะครับทางด้านคนนั่งนะครับ เบาะแคปไม่ขาดนะครับรถคันนี้นะครับเครื่องดีก็ซีดีเลยนะครับแอร์เย็นเป็นเพราะภาษีไม่ขาดนะครับเบื้องต้นเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 79,000 บาทนะครับเหมือนเดิมผมทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้ก่อนจะตัดสินใจเดินทางนะครับรถคันนี้อยู่แถวเอกชัยบางบอนนะครับพระราม2นะครับแล้วส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับทางเราก็จะมีรถมานำเสนอเรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับ nano ok นะจ๊ะสวัสดีจ้า